ก็สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับ gamerkaon นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนทำฟาร์มแกะแบบเต็มแล้วค่อยหยุดทำงานนะครับ เออ อะไรประมาณนั้นกันไอเทมมันเตลิดแล้วทำให้เซิร์ฟมัน lag ได้หรือเราเล่นแล้วมันกระตุกเนาะเพราะว่าไอเทมมันไปกองอยู่ตรงพื้นนะวิธีแก้ง่ายคือเราทำให้มันหยุดทำงานเนาะโดยการใช้ไฟ redstone มาหยุดการทำงานของ observer อะไรอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ก็ขออภัยเรื่องเสียงเมื่อกี้เลย <laughs> เออขั้นตอนแรกครับ ก็วางกล่องอย่างนี้เลยครับวางกล่องอย่างนี้เลยครับ แล้วก็ใช้ hopper ต่ออย่างนี้เลยครับอ่าต่อจากข้างหลังก็ได้ครับ แบบนี้ แล้วก็เพิ่มมาหนึ่งระดับครับ แล้วก็ทำการเอาบล็อกอะไรก็ได้ครับ มาวางไว้ก็ได้นะ ผมเลือกเป็นบล็อกไม้แล้วกัน แต่แนะนำว่าให้เป็นบล็อกพวกบล็อกเต็มแบบบล็อกไม้ครับ ถ้าเป็นบล็อกกระจกบางทีเลื่อนรางของเรามันอาจจะเตลิดเพิดไปก็ได้เออ <laughs> ก็ประมาณนั้นนะ แล้วก็วางรางรถไฟอย่างนี้นะครับ แล้วก็รถราง hopper รถราง hopper มันสามารถดูดไอเทมจากบล็อกเต็มได้นะ แล้วตรงส่วนนี้นะครับ ที่วางบล็อกหญ้าเป็นสามคูณสามนี้ วางเป็นนี้เลยฮะ ให้จุดตรงกลางเป็นให้มันมีจุดตรงกลางอย่างนี้ครับ แล้วพอได้เป็นนี้แล้วใช่ปะแล้วก็ทุบตรงนี้หนึ่งบล็อกครับ แล้วก็ใช้ observer ครับ หันตูดตรงไฟขาออกไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็แปะอันนี้ไว้ครับ แล้วก็แปะเครื่องยิงไว้อย่างนี้ครับ พอแปะเครื่องยิงแบบนี้เสร็จใช่ปะแล้วก็วาง hopper ตรงนี้ครับ ไว้เป็นที่ใส่พวกกรรไกรครับ เราต้องใส่กรรไกรไว้คอยเติมอะไรอย่างนี้ แล้วผมจะทำระบบแจ้งเตือนสำหรับกรรไกรหมดเลยนะ ว่าเอ้ยกรรไกรหมดแล้ว เติมได้แล้วอะไรอย่างนี้ ก็เราสามารถมาเติมได้ที่บาเร่ตัวนี้นะอ่ะขั้นตอนต่อไปฮะ ก็แบบนี้ เดี๋ยวนี้เราก็วางกระจกต่อเลยครับ <laughs> นึกไม่ออกตอนแรกนึกไม่ออก โอเค วางกระจกขึ้นมาสองชั้นเลยครับ อันนี้นะฮะ แล้วก็ปิดหลังตรงนี้นะครับ ตรงส่วนหลังเครื่องยิงอะที่เราต่อบล็อกจาก observer มาใช่ปะให้เราวาง redstone นี้นะ อ่า วาง redstone นี้เลย แล้วขั้นตอนต่อไปครับ ให้เราวาง comparator ไว้ด้านหลังกล่องตรงนี้ครับ comparator แล้วก็ hopper ครับ แล้วไอเทมอะไรก็ได้ครับที่มัน stack ไปได้ห้านะเออผมก็เลือกโฮทองแล้วกันอ่าอ่าเพื่อให้นับไฟสิบห้าค่อยทำงาน เออ ประมาณนั้นหลักการหักล้างนะหักล้างลบ ลบไฟ redstone นะเออ แล้วเราก็ใส่ไปเลยครับ เพราะว่าไอเทมที่ไม่ stack กันเท่ากับหนึ่ง stack เลยครับ อืมหนึ่งชิ้นหนึ่งชิ้นเท่ากับหนึ่ง stack เลยสำหรับไอเทมที่ stack ไม่ไม่ได้นะ โทเทมก็ได้ครับ ถ้าใครมีโทเทมเยอะก็ใช้โทเทมก็ได้เนาะ แล้วก็ถ้ากันไอเทมร่วงไปก็เราสามารถเอาบล็อกอะไรก็ได้ไปอุดหัวมันอย่างนี้นะฮะ เพื่อไม่ให้มันมีไอเทมรอดลงมาเนาะ แล้วก็ ต่อ ต่อ redstone ออกมาหนึ่งนะ พอมันเต็มกล่องแล้วมันจะส่งไฟสิบห้ามานะครับตรงส่วนนี้ อ่า พอมาถึงตรงนี้แล้วใช่ปะแล้วก็ต่อแบบนี้เลยฮะ เออ ต่อขึ้นไปอย่างนี้เลย แล้วก็ใช้ redstone torch วางไว้ส่วนนี้นะครับ แล้วก็วางไว้ตรงนี้ มันก็จะดับเนาะ ถ้ามีไฟมาไอ้ตรงไอ้ไฟ redstone นี้ดับข้างบนมันจะติดแล้วมันก็จะล็อกพอดี เออ ประมาณนั้นเนาะ ถ้าเราวงจรเช็คผมจะเช็คที่ hopper ตัวนี้แทนครับ เออ เช็คที่ hopper ตัวนี้แทนเนาะ หรือไม่ก็ทุกคนก็ต่อตรงนี้ก็ได้ครับนี่ ตรงนี้ก็ได้ครับ เพื่อประหยัดพื้นที่เนาะ เอาแบบเล็กๆเลยอันนี้ ก็แบบนี้ครับ แล้วก็ comparator อย่างนี้ ถ้ามันหมดเมื่อไรมันก็ไฟมันก็จะดับครับ เดี๋ยวนะ ไม่ได้ครับ อันนี้ไม่ได้ครับ เราต้อง อ่ะ วางบล็อกแบบนี้นะ ก็ต่อบล็อกอย่างนี้ แล้วก็ ต่อบล็อกแบบนี้ ถ้าไว้ตรงเมื่อกี้เนี่ย แกะมันจะเกิดครับ เออ เออ เลยไว้ไม่ได้นะ พอประมาณนี้ แล้วก็เอาแกะใส่เข้าไปได้เลยครับ แกะ นะฮะ แกะเวลามันมีของแกะมันก็กินนะครับ กินอาหารนะครับ เออ เผื่อคนไม่รู้เนาะ มันก็กินอาหารเหมือนกันนะ แล้วก็ใส่ไปนี่เลยฮะ แล้วตรงกล่องตรงบาเล่ตรงนี้ให้เราใส่กรรไกรนะครับ กรรไกร นะฮะ ใส่ไปเลยฮะ อ่า ถ้ามันเต็มก็คือไฟมันก็จะติดตั้งแต่ระดับหนึ่งถึงสิบห้าครับ ถ้าหมดเมื่อไหร่เราค่อยมาเติมก็ได้ เออ ประมาณนั้น เพราะว่ากรรไกรมันไม่ค่อยพังอยู่แล้ว ถ้าส่วนใหญ่ฮะ นี่พอพอมันกินยาปุ๊บมันก็จะเก็บผลผลิตให้ครับ มันก็ไปอยู่ที่กล่องนี้ เออ ประมาณนี้ครับ อันนี้ก็ล็อก เพราะว่าไอ้รถรางตรงนี้มันสามารถดูดบล็อกเต็มได้เนาะ อย่างที่ผมบอกไปเนาะ เออ ประมาณนี้ วงจรประมาณนี้ก็เสร็จแล้วครับสำหรับฟาร์มแกะที่ ค่อนข้างจะ ดีครับ ประสิทธิภาพค่อนข้างดีครับ เพราะว่ามันเต็มแล้วค่อย หยุดทำงาน พอมันหมดก็ค่อยเติมต่ออะไรอย่างนี้ มันจะทำงานแบบนี้ไปเรื่อยๆนะสำหรับคนที่จะทำฟาร์มเล็กอะไรอย่างเงี้ย เออ อันนี้เป็นฟาร์มที่เหมาะมากนะฮะ คนแกะก็สามารถเอาไปทำเตียงทำอะไรอย่างนี้ตกแต่งอะไรก็ได้ครับ แล้วก็เอาไปทำเชื้อเพลิงได้ด้วยนะสำหรับคนที่อยากเล่นสายขาว เออ แต่ว่าเชื้อเพลิงก็เท่ากับผมนะ ถ้าผมจะไม่ผิดนะ เออ ก็ประมาณนี้ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ว่าเป็นคลิปอะไรนั้น เดี๋ยวก็ติดตามกันได้เลยนะสำหรับวันนี้ก็บายครับผม เจอกันใหม่ครับ ขอบคุณทุกคนที่ดูกันจนจบคลิปนะ บายครับผม เจอกันใหม่จ้า